คุณผู้ชมคะร้านนี้ค่ะไอซ์จะพาคุณผู้ชมมาเปิดตำนานความอร่อยเป็ดตุ๋นเป็ดพะโล้ที่มีมากว่า 40 ปีจากเสาชิงช้านะคะ กับร้านนี้เลยค่ะธิดาโภชนาซึ่งตอนนี้นะคะ เขาย้ายมาตั้งอยู่ที่ย่านพัฒนาการแล้ว พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดตำนานความอร่อยกันเลยค่ะ
ชื่อสุภรัตน์ลิ้มประพันธ์ค่ะ ชื่อบีนะคะ เป็นเจ้าของร้านธิดาโภชนาค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ เป็นสูตรเก่าแก่ดั้งเดิมเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวขาหมูค่ะ หมูสะเต๊ะ ขนมจีบ ที่นี่ค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปี 2521 ค่ะ ก็คือเปิดมา 40 กว่าปีแล้วเนาะ ก็สูตรเนี่ยค่ะ เป็นสูตรของอากงตั้งแต่แรกนะคะ ที่มาจากเมืองจีนเลย ด้วยความที่อากงอ่ะเป็นคนชอบทานเป็ดพะโล้ แกก็จะทดลองสูตรนู้นนี้ใส่เครื่องสมุนไพร แล้วก็ทำทานกันในครอบครัว สูตรเครื่องพะโล้จริงๆแล้วอ่ะเป็นสูตรเครื่องยาจีนที่ใส่หลายๆอย่างมากเลย ประมาณสัก10กว่าอย่างนะคะ ก็จะมีหลายๆคนเลยที่บอกไม่เคยทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลย แล้วก็เปิดใจลองทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดของธิดาโภชนานะคะ ก็ทานได้ค่ะ เพราะว่าเราใส่เครื่องเทศหลายๆอย่างทำให้บางคนที่กลัวกลิ่นสาบที่อยู่ในเป็ดอะค่ะ ก็จะไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นสาบเลยค่ะ ถ้ามานะคะก็พลาดไม่ได้เลยก็ต้องก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะค่ะ เราจะมีทั้งเป็ดพะโล้แล้วก็มีแบบเป็ดตุ๋นนะคะ เป็ดตุ๋นเนี่ยเราก็เอาเป็ดพะโล้ที่พะโล้แล้วเรามาตุ๋น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเข้าเนื้อ แล้วก็มีพวกเครื่องในก็จะมีตับมีกึ๋นแล้วก็มีไส้เป็ดพะโล้ ไส้เป็ดเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นจานที่ทุกคนที่มาส่วนมากก็ต้องสั่งนะคะ ก็คือว่าพอเราได้ไส้เป็ดมาเนี่ยค่ะ เราจะขูดทำความสะอาด เอามีดขูดทีละเส้นเลยค่ะ ลูกค้าที่ทานไส้ของที่ร้านเนี่ยจะรู้เลยว่าจะไม่มีมันติดไปเลยนะคะ เราก็จะมาล้างด้วยเกลือนะคะ ตอนลวกอะค่ะ เราเอามาลวกแล้วก็จุ่มในน้ำพะโล้ของสูตรทางร้านนะคะ ซึ่งน้ำพะโล้ที่ร้านเนี่ยค่ะ ก็คือเข้มข้นแล้วก็หอมค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้ามาเนี่ยพลาดไม่ได้เลยค่ะ เมนูไส้เป็ดพะโล้ค่ะ ขาหมูก็เหมือนกันค่ะ ที่ขาหมูเนี่ยที่ร้านใช้เป็นส่วนขาหน้านะคะ ก็จะได้เนื้อที่เป็นส่วนข้างในขาหน้าที่จะนุ่มกว่า ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาต้มนานกว่าขาหลัง แต่ก็ใช้ขาหน้าเพราะว่าได้เนื้อที่ดีกว่า แล้วก็หนังน้อยกว่ามันน้อยกว่า หมูสะเต๊ะนะคะ เป็นสูตรที่คุณแม่ค่ะทำมากับคุณป้านะคะ เพราะฉะนั้นสูตรในน้ำจิ้มเองเนี่ยเราก็จะคั่วถั่วคั่วงาเองทุกอย่าง ก็คือจะไม่ใช้อะไรที่เป็นสำเร็จรูปเลย เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยของการเลือกหมูนะคะที่จะนำมาใช้เนี่ยเราใช้หมูสันนอกจริงๆเราใช้ของ CP เพราะว่า หมูสันนอกของ CP อะค่ะมีความสดนะคะแล้วก็มีความสะอาดเป็นหมูอนามัยที่ใช้แล้วรู้สึกสบายใจนะคะวิธีการปิ้งของที่ร้านนะคะเราใช้เตาถ่านค่ะมันเป็นเคล็ดลับเลยนะคะการที่จะทำหมูสะเต๊ะให้อร่อยจริงๆจะต้องใช้เตาถ่านนะคะแล้วก็กลิ่นของควันที่ได้จากไม้ที่เราสั่งไม้มาเนี่ยค่ะมันจะทำให้มีความหอมขึ้นมาในหมูสะเต๊ะ
แล้วเมนูทางด้านหลังนี้ ก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะคะ แล้วก็มีเป็ดพะโล้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกจานหนึ่งที่พลาดไม่ได้ค่ะ น้ำซุปอร่อย เป็ดนุ่ม แล้วก็เส้นบะหมี่เป็นเส้นบะหมี่ที่ชอบมาก เป็นเส้นบะหมี่แบบแบนนะคะ มันเข้ากันดีๆกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้อ่ะ3จานนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของเป็ดพะโล้ของที่ร้านนี้นะคะ เนื้อเป็ดนุ่มมาก รสชาตินะคะ ดีมากๆเลยกินกับข้าวสวยก็คือกำลังดีเลยนะ ไม่รสจัดจนเกินไป แล้วก็ไม่แบบจืดจนเกินไปค่ะ อร่อยมากๆเลยสองจานนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของเป็ดตุ๋นซึ่งเป็ดตุ๋นของที่นี่นะคะ ก็คือเหมือนเขาจะไปตุ๋นทั้งตัวเลยนะ ก็จะมีในส่วนของกระดูกติดมาด้วย อย่างเช่นจานนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของน่องนะคะ ที่จะมีกระดูกมาด้วย แล้วก็อกค่ะ อุ้ยคุณผู้ชมในส่วนของเป็ดตุ๋นก็คือสมคำล่ำลือค่ะ ไม่ติดกระดูกเลยแค่เอาช้อนแบบกดเข้าไปก็คือเนื้อหลุดออกมาจากกระดูกเลย อร่อยมากๆแล้วที่อร่อยได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็ดของทาง CP ด้วยนะ เป็นเป็ดอนามัยคัดเกรดชั้นดีนะคะ รับรองคุณภาพวัตถุดิบด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากลเลยค่ะทำให้เมนูเป็ดตุ๋นเนี่ยดีมากๆสมแล้วที่ต้องตามมากินถึงที่นี่เลยนะคะ อร่อยมากๆจริงๆค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของขาหมูนะคะ นี่มาแบบจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ น่ากินมากๆ แค่คีบก็รู้แล้วว่านุ่ม นุ่มแล้วก็เปื่อย บอกไม่ถูกเลยอ่ะ มันนุ่ม มันแบบแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยคุณผู้ชม มันอร่อยมากเลยค่ะ แล้วรสชาติก็ดีมากด้วยนะ นอกจากอาหารจานหลักๆแล้วก็ยังมีอาหารทานเล่นนะคะ ก็จะเป็นขนมจีบหมูค่ะ เป็นขนมจีบที่ไส้แน่นมากคุณผู้ชมเนื้อหมูแน่นมากแล้วก็ได้เนื้อหมูเต็มๆคำไปเลยค่ะทีเด็ดของเขาอีกค่ะก็คือนี่หมูสะเต๊ะนั่นเองซึ่งก็ต้องเป็นสูตรพิเศษของที่ร้านพี่บีเขาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะเนื้อหมูมันนุ่มมากจริงๆค่ะน้ำจิ้มอร่อยด้วยค่ะมันหวานๆมันๆกำลังดีเลยอ่ะ ในส่วนของเมนูหมูทั้งหมดนะคะเขาก็จะใช้เป็นเนื้อหมูสดอนามัยจากทาง CP ค่ะเพราะว่าสดสะอาดปลอดภัยนะคะเลี้ยงในฟาร์มระบบปิดแล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับการผลิตได้ทุกขั้นตอนเลยค่ะแค่นี้ก็มั่นใจว่าควบคุมคุณภาพอาหารได้แล้วนะคะและนอกจากเมนูอาหารทั้งหลายบนโต๊ะแล้วก็ยังมีนี่ค่ะเครื่องดื่มก็มีเป็นหล่อฮังกล้วยนะคะซึ่งต้มเองอีกเช่นกันเป็นสูตรของที่ร้านนะคะ
ค่ะทางร้านก็มีใช้แพลตฟอร์มของ Robinhood นะคะแล้วก็ Line Man ค่ะหรือว่าจะโทรและลูกค้าหลายๆท่านก็จะโทรมาสั่งออเดอร์กับทางเราแล้วก็จะเรียก Grab มารับหรือว่าเรียกพี่วินมอเตอร์ไซค์มารับก็ได้ค่ะค่ะ